สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถจักรยานแม่บ้านนะครับ อุปกรณ์ในรถจักรยานแม่บ้านและรถชนิดอื่นๆน่ะมันมีอะไรบ้าง เอ่อเรียกชื่อว่าอะไรบ้างเดี๋ยวช่างหมูจะพาไปดูนะครับ ความจริงคันนี้เป็นรถแม่บ้าน แต่ช่างหมู เปลี่ยนแฮนด์ให้เป็นเป็นแฮนด์ของรถ เอ็ม ที บี อันนี้ครับ อันนี้เป็นแฮนด์ของรถ เอ็ม ที บี มันจะเตี้ยๆลงมา ถ้าเป็นรถแม่บ้านจริงๆแฮนด์จะสูงกว่านี้ อันนี้เรียกว่าแฮนด์นะ เรียกว่าแฮนด์ อันนี้ครับปลอกมือหรือปลอกแฮนด์ เพื่อนๆจะได้เรียกได้ถูก อันนี้คือมือเบรก มือเบรก สายฝา มือเบรกก็จะมีมือเบรกพลาสติก มือเบรกเป็นเหล็กเหล็ก มือเบรกเป็นอลูมิเนียม นี่คือกระดิ่งครับกระดิ่ง เพื่อนๆสมาชิกจะได้เรียกกันถูกครับ อันนี้คอแฮนด์ คอแฮนด์ก็มีหลายอย่าง คอแฮนด์อย่างคอยาว ตรงนี้จะยาวออกมาอย่างนี้ หรือจะเป็นคอสั้นๆ อย่างนี้ก็มี นี่คอแฮนด์ มีทั้งแบบแบบชุบแล้วก็แบบ เป็นสีเป็นพ่นสีดำ หรือสีขาวก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆในรถจักรยานนะครับ นี่คือตะกร้านะครับ ไม่ใช่ตะแกรงนะ บางคนจะเรียกตะแกรง นี่เรียกตะกร้า อันนี้คือหลักตะกร้า อันนี้ครับ ที่ยึดกับคอแฮนด์ กับตะกร้าเนี่ย เรียกว่าหลักตะกร้า ครับหลายๆอย่างในตัวรถจักรยาน ตะเกียบ อันนี้คือตะเกียบ ตะเกียบที่มาติดกับล้อเนี่ยคือตะเกียบจะยาวขึ้นไปข้างบนนี้ ต้องมาเข้าขึ้นข้างบนนี้เลย แล้วก็นี่คือชุดชุดถ้วยลูกปืนคอ จะมีสามสี่ห้าตัว ชุดถ้วยลูกปืนคอ อันนี้คือขาตะกร้า ขาตะกร้าก็ยังมีอย่างมีเหล็กตันแล้วก็แบบเหล็กกวงคมๆ ขาตะกร้า อันนี้คือยางนอก ยางในก็จะคือจะอยู่ข้างใน หัว อันนี้หัว ของยางใน อันนี้คือเบรกก้ามปู เบรกก้ามปูก็จะมีหลายอย่าง ทั้งอลูมิเนียมทั้งเป็นเหล็ก อันนี้คือยางเบรก ถ้าใช้ไปนานๆยางเบรกก็จะหมด จะสึกไป ก็ต้องเปลี่ยน หาซื้อนำเปลี่ยนไม่ยาก ดูคลิปเก่าๆของช่างหมู วิธีการ ตั้งเบรก เปลี่ยนยางเบรก อันนี้คือเฟรมรถ ตัวถังรถนะครับ เนี่ยตัวถังรถ อันนี้คือบันได บันไดก็จะมี ทั้งเกลียวเล็กเกลียวใหญ่ เกลียวเล็กเกลียวใหญ่เป็นยังไง เกลียวใหญ่ก็คือส่วนมากจะใช้กับขาแบบนี้ครับขาที่มีสลัก แล้วก็ตรง ขามันจะเป็นเหลี่ยมๆนี่จะใช้บันได เรียกเกลียวใหญ่ แต่ถ้าบันไดแบบ บันไดแบบเกลียวเล็ก ก็จะใช้แบบขาเลื้อย ดูในคลิปเก่าๆของช่างหมูจะมีวิธีบอกว่าวิธีการดูระหว่าง ขา บันไดขาจานเนี่ยแบบไหน แบบเหลี่ยมนี้จะใช้มีสลัก หรืออย่างหนึ่งแบบที่ใช้บันได เกลียวใหญ่ก็จะมีแบบขาจานดูด ก็จะใช้เกลียวใหญ่เหมือนกัน บันไดนี่มีข้างซ้ายข้างขวานะครับ วิธีใส่ใส่ไม่เหมือนกัน เวลาใส่ข้างซ้ายมันเป็นเกลียวย้อนเวลาใส่หมุนทางซ้าย เป็นเกลียวย้อนเกลียวไม่ปกติเวลาถอดออกหมุนทางขวา หาเบอร์สิบ สิบห้า มาขันตรงนี้ออกไป บางคันก็จะเป็นเบอร์สิบสี่ ส่วนบันไดข้างขวามือก็จะเกลียวปกติ เวลาขันออกให้หมุนทางซ้าย เวลาหมุนเข้าให้หมุนทางขวา อย่าสับสนกันนะครับถ้าใส่ผิดก็จะเสียเกลียวเสีย พังทั้งขาจานแล้วก็บันไดก็จะพัง อันนี้คืออานนะครับ อานบางคนเรียกว่าเบาะ แต่ก็ ทางที่ถูกก็คือเรียกอานจะดีกว่านี่ตะแกรงนะครับตะแกรงตะแกรงเหล็ก มีหลายอย่าง อันนี้เป็นรถแม่บ้านแต่ก็มาแต่งเอาหน่อยหนึ่งธรรมดาจะเป็นเบาะ เบาะแบบนิ่มๆแล้วก็จะเป็น ตะแกรงอีกอย่างหนึ่งอันนี้ช่างหมูมาเปลี่ยนเป็นตะแกรงแบบนี้ไม่ได้ซ้อนคนนั่งอะไร อันนี้คือเบรกจานนะเบรกจาน ลักษณะเป็นแบบนี้เบรกจานข้างหน้าจะเป็นเบรกก้ามปู นี่อย่างนอกนี่คือวงล้อ อย่างนอก อันนี้วงล้อวงล้อก็ยังมี วงล้อเหล็ก วงล้ออลูมิเนียม วงล้ออลลอย แล้วก็วงล้ออีกหลายๆอย่าง ช่างหมูก็ไปไม่ถึง วงล้อแบบ ที่เขาเกรดดีกว่านี้ช่างหมูจะเน้นเกี่ยวกับทางด้านรถบ้านๆนะที่เคยบอกไว้ นี่ทับทิมสะท้อนแสงข้างหลังเวลารถตามหลังมา ก็จะไฟสะท้อนมาก็เป็นแสงไฟสีแดงๆมาให้ข้างหลังเห็น ว่ามีรถอยู่ข้างหน้า เพื่อนๆหาซื้อแบบนี้มาใส่เสริมก็ดี ร้านยี่สิบบาททุกอย่างเนี่ยอันนี้ยี่สิบบาทเองแล้วก็ซื้อแบตเตอรี่มาใส่อีกสองก้อน นะครับ ใช้ได้นาน อันนี้ก็คือโซ่ครับ ข้างในนี่คือโซ่ คือโซ่จักรยาน โซ่ก็มีหลายอย่างเหมือนกัน เป็นโซ่แบบ หนึ่งศูนย์สี่ แอล หนึ่งศูนย์สี่ ข้อ มีโซ่เสือหมอบ อะไรเนี่ยหลายๆอย่างครับ อันนี้ก็เป็นขาตั้ง อันนี้ขาตั้งครับ ขาตั้ง ขาตั้งรถแม่บ้านจะเป็นขาตั้งคู่แบบนี้ เพราะว่าเฟรมส่วนนี้มันจะแบนๆ นี่เจ้า เจ้าตัวนี้มา สาธิตให้เพื่อนๆดูด้วย นะดู มาวุ่นวายด้วย ขาตั้งรถแม่บ้านเป็นขาตั้งคู่แบบนี้ แต่ถ้าปีจะเปลี่ยนเป็นขาตั้งเดี่ยวก็ได้ แต่ต้องหาขาตั้งที่ตรงนี้เป็นแบนๆ เพราะว่าตัวถังรถมันจะตรงนี้จะแบน เอาขาตั้งของรถ เอ็ม ที บี มาใส่ ขาตั้งตรงนี้มันจะกลมๆ มันจะใส่มันไม่รองรับกัน ล็อกก็จะไม่ค่อยอยู่ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ รถจักรยาน เพื่อนๆก็จะได้เรียกถูก อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือ หลักอาน หลักอานที่ติดกับแฮนด์ เอ้ย ติดกับอาน กับ กับตัวถังรถเนี่ย ตรงนี้เรียกว่าหลักอาน นะครับ แล้วมีอะไรกัน สายเบรกฮะ สายเบรก ที่มาจากมือเบรกเนี่ยสายเบรกหลังก็จะยาวกว่าสายเบรกหน้า นี่สายเบรกหน้า จะสั้นกว่า ครับ สลัก อันนี้คือสลักบันได แบบขาจานเลือกยังไม่มีสลักบันได อันนี้แบบนี้เป็นแบบมีสลัก ก็ต้องใช้สลักไป อันนี้แกน แกนล้อหลังส่วนมากก็จะเป็นแกนใหญ่ ใช้น็อตขัน ใช้ ประแจแหวนเบอร์สิบห้าขันออกมา อันนี้แกนนี่จะล้อหน้าจะเล็กหน่อย ของเวสสันหรือของ แอล เอ จะใช้เบอร์สิบสี่ขัน น็อตตัวเมียขันออกมาครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบังโคลนนะครับ บังโคลน อันนี้ขาบังโคลน บังโคลนก็จะมีล้อหน้า แล้วก็ไปล้อหลัง ถ้าไม่มีบังโคลนนี้ก็ ขี้โคลนน้ำเนิ้มอะไรก็จะกระเด็นใส่คนขับนะครับ นะครับ บังโคลนก็ยังมีหลายสีครับ สีขาว สีดำ สีแดง สีเหลือง มีทั้งเป็นเหล็ก มีทั้งเป็นพลาสติก บังโคลนนะครับ ขาบังโคลน แล้วก็จะเป็นในวงล้อ นี่ก็จะเป็น อันนี้คือซี่ลวด ซี่ลวดก็จะมีอย่างสแตนเลส อย่างเหล็ก อย่างอย่างชุบ อย่างสี นะครับซี่ลวดก็จะในวงล้อก็จะมี ยี่สิบแปดซี่ สามสิบหกซี่สี่สิบซี่แล้วแต่วงล้อครับ แล้วตรงส่วนนี้ก็จะเป็นดุม ในวงล้อทุกคัน ก็จะมีดุมอะดุมล้อหน้า แล้วก็มาดุมล้อหลัง นะครับดุมล้อหลังก็จะดูระหว่างวงล้อครับ มีซิกลวดเหมือนกัน ซิกลวดก็จะมีเบอร์ สิบสามเบอร์สิบสี่เบอร์สิบ เบอร์สิบก็จะเป็นเบอร์ใหญ่ครับแข็งแรงทนทาน เบอร์สิบสี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะแข็งแรงทนทาน ซิกลวดเนี่ยครับ ถ้าเป็นเบอร์สิบเบอร์ใหญ่จะแข็งแรงอันนี้ยังเป็นเบอร์สิบสี่อยู่ เบอร์สิบสี่สมัยก่อนนี้ก็จะเส้นใหญ่หน่อยเหล็กมีความ แข็งเหนียวไม่ขาดง่ายแต่สมัยนี้เบอร์สิบสี่ จะเส้นเล็กลงมานิดนึงแล้วก็เหล็กจะไม่แข็ง ไม่เหนียวขาดง่ายครับ เพื่อนๆใช้ รถก็เนี่ยครับดูดู ซี่ตัวสแตนเลสก็จะดี สนิมไม่ขึ้นครับภาพรวมๆก็จักรยานก็จะมีแค่นี้ครับข้างในอีกข้างในก็จะมองไม่เห็น ครับก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเวลาไปซ่อมรถแล้วก็จะเรียก ถูกว่าส่วนนี้เป็นอะไร นะครับก็ฝาก ติดตามช่างหมูด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ